นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น ต้นผักชีนะครับ ที่ผมได้ทำการเพาะไว้นะครับ นี่นะฮะ เพาะไว้แค่ซองเดียวนะครับ ที่ผมเพาะนะครับ ก็เพาะแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้บ่มไว้นะครับ นี่นะฮะ เขาก็ยังงอกขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ เพียงแค่5วันนะครับ ก็ เริ่มงอกแล้วนะฮะ ผักชีนะครับนี่นะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เพาะผักชีแล้วไม่ค่อยงอกนะครับ ก็ลองมาชมคลิปนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเพาะแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ เชิญชมกันในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี วิธีการเพาะผักชีนะครับ นี่นะฮะ เป็นผักชีไทยนะฮะ ผมเห็นหลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ก็เพาะผักชีนะครับ ไม่ค่อยจะงอกหรือว่าไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ เพื่อนๆบางท่านนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการเพาะผักชีนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ในวิธีของผมนะครับ ก็ วิธีนี้นะครับก็ไม่ต้องแช่น้ำครับ ไม่ต้องนำเมล็ดนะครับ แช่น้ำหรือว่านำไปบ่มนะครับ ซื้อมาก็สามารถโรยได้เลยนะฮะนี่นะฮะ อันนี้เป็น เมล็ดผักชีนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ จากร้านนะฮะ1ซองนะครับ ผมก็สามารถโรยได้2กระถางครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางขนาด11นิ้วนะฮะ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นผักชีนะครับ อายุ8วันแล้วนะ นี่นะฮะงอกดีมากนะฮะ ที่กำลังงอกขึ้นมาใหม่ก็มีนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะ1ซองนะครับ สามารถ โรยได้นะครับ2กระถางนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทดลอง เพาะผักชีนะครับ ในแบบของผมนะครับหรือว่าสูตรของผมนะครับ โดยที่ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมแกลบนะครับ2อย่างนะครับ ก็จะไม่ใช้ดินนะฮะนี่นะฮะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมได้รดน้ำมาแล้วนะฮะ รดน้ำราดน้ำนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ ขุยมะพร้าวกับแกลบนะครับ เกิดการรัดตัวนะฮะ ข้าง นี้นะฮะ ก็จะ มีความชื้นมีความเปียกหน่อยนะฮะนี่นะฮะ ขุยมะพร้าวกับแกลบนะครับ2อย่าง เดี๋ยวเราก็จะมารับชมกันเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ นี่นะฮะ เมล็ดผักชีนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่เพาะผักชีไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าเพาะผักอย่างอื่นไม่ขึ้นนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ พลิกซองนะครับ ข้างหลังนะครับ มาดูนะครับ นี่นะฮะเขาจะมีวันที่ผลิตนะฮะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ผลิตนะฮะ หรือว่าแพ็คใส่ซองนะฮะ ข้างล่างก็ จะเป็นวันหมดอายุนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ บางท่านนะครับ อาจจะไม่ได้ดูนะครับวันที่ผลิตนะครับ บางครั้งนะครับ เราซื้อมานะครับ หากว่ามันหมดอายุนะครับ หรือว่าเมล็ดผักหมดอายุนะครับ มันก็ทำให้ผักไม่ค่อยงอกนะครับ หรือว่าอาจจะไม่งอกเลยนะครับ เพราะว่าหมดอายุพันธุ์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ก็ลองสังเกตนะครับ หลังซองนะครับเขาก็จะมี วันผลิตและวันหมดอายุให้ดูนะฮะนี่นะฮะสิ่งสำคัญมากๆเลยนะฮะ พอได้แล้วนะครับ เราก็ นี่นะฮะสิ่งที่สองนะครับ ก็จะเป็น วัสดุเพาะนะฮะ ก็จะมี เหมือนเดิมนะฮะเป็นแกลบ2ส่วนนะครับ ผสมกับขุยมะพร้าวนะฮะ1ส่วนนะครับ ไม่ต้องหมักหรือว่าไม่ต้องแช่น้ำนะฮะก็สามารถผสมแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการ โรยกันเลยนะฮะขั้นตอนก็ไม่ยากนะฮะพอเราซื้อเมล็ดมาแล้วนะฮะเราก็ ผมก็จะทำการบดนะฮะ บดเมล็ดนะฮะพอแตกๆนะฮะ การที่เราบดเมล็ดนะครับ มันก็จะทำให้ ผักชีนะครับ งอกได้ไวขึ้นนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วฮะ พอเราบดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวทำการโรยเลยนะฮะ เมล็ดผักชีนะครับ ที่เราซื้อมานะฮะเขาก็จะเคลือบ เป็นพวก ยานะฮะยากันเชื้อราแล้วก็เป็นยา กันมดกันแมลงนะฮะมาแล้วนะฮะนี่นะ วิธีการโรยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็โรยได้เลยนะครับ1ซองนะครับ ผมก็จะโรย2กระถางนะครับ นี่นะฮะ พอโรยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ใช้ แกลบนะฮะที่ผสมกับขุยมะพร้าวนะครับโรยบางๆนะครับ โรยกลบหน้าบางๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะเท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการรดน้ำนะครับ วิธีการรดน้ำนะครับ ผมก็จะรดน้ำแค่เพียงวันละ1เวลานะครับ ตอนเช้านะครับ ในตอนเช้านะครับ แค่เพียงวันละ1เวลานะครับ ส่วนผักชีที่เราเพาะนะครับ ผมก็จะเอาไว้ ในที่กึ่งร่มกึ่งแดดนะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ ประมาณวันที่4วันที่5นะครับ ผักชีนะครับของเราก็จะเริ่มงอกนะครับพอถึงประมาณ วันที่7นะครับ วันที่7นะครับเขาก็จะเริ่มแตกใบเขียวอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถเริ่มใช้ปุ๋ยนะครับ หรือว่าใช้พวกชีวภาพนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ ผมก็จะ ใช้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ4ช้อนนะครับ นมสดนะครับ5ช้อนนะครับ ผสมน้ำ5ลิตรนะครับ โรยนะฮะนี่นะฮะ ผมก็จะทำอย่างนี้นะฮะวันเว้นวันนะฮะเพื่อการเจริญเติบโตนะครับของผักชีนะครับ เพราะว่าในส่วนผสมนะครับของวัสดุเพาะนะครับ ก็ไม่มีธาตุอาหารใดๆนะฮะก็เลยต้อง ใช้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวหรือว่า สารชีวภาพนะฮะ ก็ต้องใช้บ่อยๆหน่อยนะฮะนี่นะฮะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี ข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็เข้ามานะครับ ถามได้ที่คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้นะฮะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ